บริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชน หรือ DTAC รุกตลาดกลุ่มผู้เริ่มใช้สมาร์ทโฟน จัดกิจกรรมโจอี้จัมป์ on Tour ทั่วไทย เปิดตัวโจอี้จัมป์จัดคาราวานมอบความสุขกว่า สิบ จังหวัดทั่วประเทศ ให้กับพี่น้องชาวหาดใหญ่และพื้นที่ใกล้เคียง ที่ตลาดกิมหยง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา กับกลุ่มลูกค้าผู้เริ่มใช้สมาร์ทโฟนในครั้งแรก สำหรับโจอี้จัมป์ไตรเน็ตโฟนเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดจาก DTAC ซึ่งออกแบบมาให้เหมาะกับผู้เริ่มใช้สมาร์ทโฟน กับหน้าจอสัมผัสขนาด สามจุดห้า นิ้ว ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และ สี่จุดศูนย์ นิ้ว ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บนไตรเน็ต สาม โครงข่ายอัจฉริยะ มาพร้อมกับฟังก์ชันตอบรับการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต และแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดีย ทั้ง Facebook ไลน์ Instagram ได้ร่วมจับจองเป็นเจ้าของสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดในราคาสุดพิเศษ
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เราเรียกว่า Joey Jump on Tour นะคะ เนื่องจากว่า DTAC เนี่ยได้ออกตัวโทรศัพท์รุ่นใหม่นะคะ ชื่อรุ่นว่า Joey Jump นะคะ เป็นโทรศัพท์ Trinet Phone รุ่นใหม่ที่สามารถใช้ในระบบ สามจี ของ DTAC ได้ด้วยนะคะ เราก็เลยมาประชาสัมพันธ์เพื่อให้ประชาชนทั่วๆไปหรือทั่วประเทศเนี่ยได้มาใช้สมาร์ทโฟนในครั้งแรกค่ะ โดยเลือก Joey Jump เป็นเครื่องแรกค่ะ เครื่อง Joey Jump นะคะเเป็นระบบ Android นะคะ เป็น สี่จุดสอง Jelly Bean นะคะ แล้วก็รองรับระบบ สามจี ค่ะ มีทั้งหมด สอง รุ่นนะคะ รุ่น สามจุดห้า นิ้วสีแล้วก็รุ่น สี่จุดศูนย์ นิ้ว ซึ่งมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ สามจุดห้า นิ้ว แล้วก็ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทใน สี่จุดศูนย์ นิ้วค่ะ พร้อมทั้งยังมีระบบ เอช ดี Voice นะคะ ก็ตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ด้วยค่ะ
โดยในคาราวานโจอี้จัมป์ on Tour ทั่วไทย มาพร้อมกับกิจกรรม Jumper Show ด้วยการแสดง Jumper Troupe ที่สร้างสีสันตระการตาทั่วอำเภอหาดใหญ่ Jumper Game ให้กลุ่มลูกค้าได้ร่วมสนุกกับเกม Lucky Jumper พร้อมลุ้นรับของรางวัลจาก DTAC Jumper Test ร่วมสัมผัสกับเครื่องโจอี้จัมป์พร้อมทดสอบกับเครื่องของจริง และ Jumper Move Bar บูธเคลื่อนที่ให้ลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของโจอี้จัมป์ได้อย่างถึงที่ พร้อมมอบสิทธิพิเศษให้กับกลุ่มลูกค้าที่สนใจซื้อ DTAC ไตรเน็ตโฟนรุ่นโจอี้จัมป์อีกด้วย
สำหรับ Joey Jump นะคะ เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับลูกค้าที่ซื้อ Joey Jump ในช่วงนี้นะคะ โดยที่ ลูกค้าในระบบ Happy นะคะหรือในระบบเติมเงินเนี่ยสามารถ ใช้ Facebook และ ไลน์ ฟรี หนึ่ง ปีเลยนะคะส่วนลูกค้าระบบรายเดือนเนี่ยจ่ายเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเนี่ยสามารถใช้ โทรฟรีหาเบอร์ ดี แท็ก ตั้งแต่ตีห้าถึงห้าโมงเย็นนะคะแล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตฟรีด้วยค่ะ ดี แท็ก Joey Jump นะคะเราสามารถหาซื้อได้ที่ ดี แท็ก ทั่วไปเลยค่ะรวมทั้ง ร้านมือถือทั่วไปนะคะรวมทั้ง online store นะคะสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้ที่ง่ายที่สุดเลยนะคะเดินไปข้างบ้านเลยค่ะ เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะเรารับประกันนานถึง สิบห้า เดือนเลยนะคะแล้วก็ รับประกันการ เครื่องเสียในในเจ็ดวันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะวันนี้เรามาถึงหาดใหญ่แล้วก็ไม่พลาดนะคะสำหรับชาวเคเบิลทั้งหลายนะคะเราให้ทุกท่านได้รุ้นโทรศัพท์ฟรีนะคะหนึ่งเครื่องเราจะแจก Joey Jump สี่จุดศูนย์ สีดำนะคะ สีอาจจะเป็นสีขาวหรือสีดำก็ได้ค่ะในมูลค่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเพียงแต่ ตอบเข้ามาว่าโทรศัพท์ ดี แท็ก TriNet Phone รุ่นที่เรามาประชาสัมพันธ์ในวันนี้มีชื่อรุ่นว่าอะไรค่ะ แล้วค่ะแล้วสำหรับคนที่พลาดนะคะในสายแรกนะคะก็ เราแจกบัตรเติมเงินมูลค่าห้าร้อยบาทอีกสองรางวัลด้วยค่ะ